ยอันสาวโสดแม้พอคอยสิไปใส่กระไรได้นี่
ไปใส่กันยากวันนี้เว้ย
เออ ลองเพลงเลยผอมโอนมูซี่ผอมโอน ตีน้อยข้ามมอกรุงเทพเลยซอ
โอ้ย
เผื่อได้มองผู้บ่าวสาวน้อยเออเลิศอยู่ไหนล่ะ
เราไปวันนั้นไง
จริงเหรอมองกรุงเทพข้าม
ที่เราไปวันนั้นถ้าไม่ไป พักก่อนแม่
ไม่ใช่เราไปคนละสาขา
เรายังไม่ไปเรายังไม่ไปไหนเลย
สาขาไหนมีหนุ่มนะ
ก็สาขามองเทพตรง
บอกหน่อยสาขาไหนมีหนุ่ม
นิ่งๆหน่อยค่ะ ขอโทษขอร้องอย่าล็อกแรก
สองมองแต่ผู้เฒ่าบอเด้อ
ไปไงโอเคไปหาหลานนี่ละ
ซอแปลกๆนะ เวลาอยู่กับบอสไม่เหมือนตอนอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อุ้ยคืองามแท้
เอ้าแบบไหนไม่เข้าใจ
แต่งหน้าไปกินเลยใครจะแต่งหน้าไปไหนคะ คุณอรดีแต่งหน้าไปไหนคะ
หนุ่มบอยสาขากีบหมูได้บอกไม่มี ไม่เอา ขนาดเขายังแซวสาวได้เลยเขามองสาวได้ทำไมเราจะมองไม่ได้เนาะก็วินวิน ถ้าปิดไฟจะมืดไหมอุ้ยสวย <laughs> ใจกันเลยหนุ่มเยอะ บอมี่ดอก ซอไปหากินข้าวกินอะไรให้อิ่มพักผ่อนนะจ๊ะอย่าแอบหนี